ต่อไป เอาอะไรใส่คะ กระต่าย
ตา
กระต่ายใส่เร็ว กระต่ายใส่ตรงไหน
นาย อี
อืม อันนี้อะไร
ยิน
ลิงเอาลิงใส่
ยาว
ลิงใส่ ใส่ได้ไหม
งาม
อืมอันนี้อะไร หืม อันนี้อะไร แครอทเอาใส่ อันนี้ อะไร
ไก่
ไก่ใส่ตรงไหน อืม อันนี้
นี่
คืออะไร
ใหญ่
คืออะไรคะ
อืม
นกฮูกเอาใส่
เบอร์
ขาไอจีใส่ได้เร็วใส่เลย
เบอร์
นี่ขาเอาใส่ไหม
เบอร์
นี่ไงอ่ะอันนี้อะไร
ด้วย
กล้วยใส่ตรงไหนคะ
แชร์ เบอร์
ไอจีนั่นแหละเอาใส่เลยพ่อใส่ไม่ได้ค่ะ
เบอร์
ไม่ค่ะไอจี้
เบอร์
ใส่แล้ว
เนี่ย
ใส่ จี้ไอจี้
เบอร์
นี่ไงจ๊ะอ่ะอันนี้อะไร
เบอร์
ข้าวโพดข้าวโพดใส่ตรงไหน ใส่ละใส่ยังใส่แล้ว
เนี่ย
อันนี้อันนี้อะไรสตรอเบอรี่
นี่
นี่สตรอเบอรี่ใส่ตรงไหน
ไหน
ใส่ตรงไหนคะใส่เลย
เนี่ย
สตรอเบอรี่ อืม
ดำ
อืมใส่เลย
ได้จาม
จับไว้
แล้วจาม
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะจามจาม ปึ๊บใส่แล้วโอเคตบมือ อ่ะยีราฟใช่ไหมนี่ ยีราฟใส่ตรงไหน
ไหน
ใส่ได้ไหม
งาน
ตบมือ อันนี้อะไรนี่แอปเปิ้ลใช่ไหม
เบิ้ม
แอปเปิ้ลใส่ตรงไหน
ไหน
เห็นไหมแอปเปิล
อืม
เย่ เห็นแล้ว ใส่ได้ไหม
มา
ใส่ได้ไหมเอ่ย วิ
ป้า
เออไอจีนั่นแหละอ่ะไอจีใส่ได้อยู่อ่ะใส่
เออ ไม่
หมุนอีกหมุนอีกหมุนอีก หมุนอีกอืม หมุนอีกอืมอืมหมุนอีก ยังไม่ได้เลยเอาใหม่ให้มันได้ก่อนยังไม่ได้
ว่าป้า
นี่ไง อันนี้อะไร
เด็ก
อะไรคะ
ตา
มันคืออะไร หมีใส่ได้ไหม
งาน
ตบมือ
ว่า
อันนี้ อันนี้คืออะไร กีวี
บ้า
อันนี้อันนี้อะไร ตาเอาใส่ตรงไหน
เฮ้ย
อืม ตบมือตบมืออืมขยับมาอีกนิดนึง ขยับมาตุ๊บตุ๊บตุ๊บต่อไปอันนี้ ใส่
ค่ะ
อืม ย่าเอาใส่ ตบมือ อันนี้อะไร รถตำรวจใส่ตรงไหน
ด้วย
โปลิสโปลิสโปลิส นั่นแหละอืมถูกต้องนี่ตรงนี้ นี่
เมียน
แมน
แม่น
ตรงนี้แหละนี่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ ต่อไป
แม่นแล้ว
อันนี้อันนี้แมน นี่เรือ เรือใช่ไหมเนี่ย เรือใส่ตรงไหน สีม่วงโอเคถูกต้องเอาใส่ให้มันถูกนี่ตรงนี้
บ้าบ้า
อ่าอันนี้รถแมคโคร
ค่ะ
แมคโครใส่ตรงไหนสีชมพู แมคโครสีชมพู
เฮ้ย
แมคโครสีชมพูใส่ตรงไหน
หก
ใช่
อืม
นี่ไงสีชมพูสีเดียวกันเลย รถไฟ
สีแดง
รถไฟเรา สีแดง รถไฟสีแดงใส่ ตรงนี้ อันนี้ใส่ตรงนี้อันนี้ใส่ตรงไหนเหลืออีกอันเดียว
เดียว
อีกอันเดียวละใส่ตรงไหนคะ
ค่ะ
อันนี้อะไรใส่ butter นี่เหมือนตัวไหน
ไหน
เหมือนนี่ดูดูมันเหมือนตรงไหน มันเหมือนตรงไหนเอ่ย
โอ้ย
เหมือนตรงไหนเอ่ยเอาใส่เลย
บ้าบ้า
ไอ้กินนั่นแหละใส่เดี๋ยวพ่อจะเอาตัวนี้ใส่นี่อันนี้พ่อจะเอาใส่นี่เห็นไหมมันเหมือนกับตัวนี้
บ้า
ของไอ้จีมันเหมือนกับตัวไหน
ไหน
ไม่ถูกค่ะยังไม่ถูก
นั่น
ยังไม่ถูกอีก ยังไม่ถูกค่ะ นี่
อี
อ่ะ
บ้า บ้า
นี่ของพ่อใส่ตรงนี้นี่เห็นไหมมันเหมือนกันเลยนี่เห็นไหมก็ใส่แบบนี้
นี่
อืม
ดิน ถูกค่ะ ถูกค่ะ
ก็ใส่สิคะนี่ ต่อไปองุ่นองุ่นใส่ตรงไหน
ไหน ไหน
อืมตบมือตบมือ อ่ะต่อไปอันนี้
บัม
เปิ้ล
บ้า
หยังบ่มปุ้ม
บ้า
เออยังดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปด
เอาใส่
เจ็ดแปด
เก้าสิบหนึ่งสองสาม
สี่ห้าหก สี่ห้าหก
ใส่ได้ยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอาใส่เลยนั่นนั่นตรงนั้น